เราควรพิจารณาถึงความตายอันเป็นมรณานุสติ มรณานุสติคือการระลึกนึกถึงความตายเนืองๆ ถ้าเราระลึกนึกถึงความตายแล้วจะทำให้เราเตรียมพร้อม เป็นผู้ไม่ประมาท เตรียมพร้อมก่อนจะออกจากบ้านฉันใด ก่อนที่จะละสังขารร่างกายไปสู่ปรโลก เราก็ต้องเตรียมเสบียงคือบุญกุศลฉันนั้น ในภัทเทกรัตตสูตร อันนี้พระพุทธองค์ตรัสไว้เหมือนกันในคัมภีร์มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา ว่าการผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราช อันมีกองทัพเสนาหมู่ใหญ่นั้นไม่ได้เลย กองทัพเยี่ยมเทียมทัดมัจจุราช ใครมิอาจแตะต้องแม้มองหา มัจจุราชมีทัพใหญ่ในโลกา ยกพลมาฆ่าสัตว์ทั่วปัตภี ใครขอร้องข้องขัดผูกผัดเพี้ยน เพื่อขอเปลี่ยนชีวันหันหน้าหนี มิเคยยอมปล่อยใครไปสักที ปวงสัตว์นี้มีความตายไปฝ่ายเดียว เรื่องของความตาย ถ้าเราไม่นึกมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรานึกมันก็เป็นอนิถารมณ์ เป็นอารมณ์อันไม่น่าปรารถนา